หลอกบอกจากหัวใจช่วยกันหน่อย รักตอบได้ไหม เธอรักของผมนั้นมันไม่ดีซ่อมไม่ฟรี ประกันไม่ต้องใช้ จะรักเพียงคุณตลอดไป ไว้ใจได้เลยนะ มาบอกว่าผมใจแตก เก็บรักคุณจนแทบจะบ้าตายไม่ได้หลอกบอกจากหัว
แม่ ไม่ได้มาเชียงใหม่ตั้งนาน นี่กุยช่าย ครั้งสุดท้ายที่มาเชียงใหม่เนี่ยเมื่อไหร่วะ
ผมไม่เคยมาว่ะครั้งแรกว่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าวะอ๋อลืมไปลืมมันตำรวจตอกต่อยไม่มีเงินมาเชียงใหม่
ไอ้ตีลืมหุบปากไปเลยด้วย
โธ่นี่กุยช่ายแค่หยอกล้อนิดหน่อยอะนะฮะเขาเรียกว่าหยอกล้อยามเช้าไง ไปเว้ย
เฮ้ยไปไหนอะ
เอา อันดับแรกนะเราก็ต้องไปตลาดวโรรสก่อน
ไปทำอะไรวะ
อ้าวนี่กุยช่ายนี่ลืมไม่หิววะเนี่ย
กูก็หิวเหมือนกันวะ
เออแล้วรออะไรอยู่วะไป
อัวขอถามพวกลืออีกครั้ง ผู้กองชาติชายอยู่ที่ไหน
พวกเราไม่รู้ครับ
เราไม่รู้ครับ
พวกลืออยากไปนอนในคุกนักหรือไง พวกลือเป็นลูกน้องมานะ จะไม่รู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่ไหน อะ
โถผู้กองครับ ผู้กองเป็นหัวหน้าผมนะครับ ถ้าผมรู้ว่าผมจะโกหกผู้กองทำไมครับ
ใช่ครับผู้กอง เราจะไปโกหกแทนผู้กองชาติชายเขาทำไมครับ นี่มันก็ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วสู้เราบอกผู้กองไม่ดีกว่าครับเผลอๆเราอาจจะได้เลื่อนยศด้วย
จริงครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะ อัวจะเชื่อพวกลือ มาเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหลไอ้เขียววะ
อืม
เฮ้ย นี่อ้วเองนะ
ใครอ่ะ
อะไรวะไม่โทรหาวันสองวันจำอ้วไม่ได้ไง
ผู้กองมีอะไรครับ
เฮ้ยคืองี้นะเว้ยหรือส่งเงินมาให้อ้วหน่อยดิวะ
แล้วตอนนี้ผู้กองอยู่ที่ไหนครับ
เชียงใหม่เว้ย เฮ้ยเอางี้แค่นี้นะเว้ยถ้ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวอ้วติดต่อไปเอง
ครับ มานี่
ไอ้ต๊อดเฮ้ยนี่อัวเตยนะเว้ย
ผู้กองมีอะไรครับ
เฮ้ยนี่ ไม่ต้องมาทำดัดเสียงได้ไหมไม่มีใครดักฟังหรอกเว้ย
คือผมเป็นหวัดนะครับผู้กอง
นี่ไอ้ต๊อด หรือฟังให้ดีนะ หรือบอกพ่อให้โอนเงินเข้าบัญชีให้อัวหน่อย
แล้วผู้กองอยู่ที่ไหนครับ
อัวให้หรือทาย
เชียงใหม่
ถูกต้องแล้วครับ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนี่ หรือรู้ได้ไงวะ
คือผมเดาครับผู้กอง
เออนี่ไอ้ต๊อดแค่นี้ก่อนนะเว้ยอัวไม่อยากพูดนานอ่ะ เออเดี๋ยวไอ้ต๊อด
ครับ
อัวว่านะหรือควรจะกินยาซะบ้างนะฟังจากเสียงแล้วเนี่ยหรือท่าทางจะงอมแงมน่าดูเลย แล้วก็อีกเรื่องนึง หรือห้ามบอกใครนะว่าอัวอยู่เชียงใหม่อะ แม้แต่พ่อก็ห้ามบอกเข้าใจป่ะ
ได้ครับผู้กอง และผมจะไม่บอกใคร
เออแค่นี้นะ
แสดงว่าพวกลือมันเชื่อถือไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอามันไปขังคุกขี้ไก่
เดี๋ยวผู้กองฟังก่อนอธิบายก่อน
ไป
แป๊บนึงสิผู้กอง
ไป
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
ไง ได้เรื่องไหม
เจอตัวมันสองคนแล้วครับ
มันอยู่ที่ไหน
อยู่เชียงใหม่ครับ
ดี งั้นเอากำลังขึ้นไปจับตัวมันให้ได้ อ๋อ จับเป็นนะ
ครับ จับเป็นไม่ได้ ผมขออนุญาตจับตายนะครับผู้การ
นี่กุยช่าย
ฮะ
แล้วเราจะเอาไงต่อวะ เราจะไปหาไอ้ขุนศรีที่ไหน
โอ้ว่านะเว้ย ตอนนี้เราควรจะหาที่พักก่อนวะ
แล้วเลือกอยู่โรงแรมหรือว่าเกสต์เฮาส์ดีอะเฮ้ยแต่ว่านะอยู่โรงแรมก็ดีนะเว้ย
เฮ้ยหรือจะบ้าเหรอคืนอยู่โรงแรมหรือเกสต์เฮาส์นะเว้ยมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเราสิวะ
บิงโก โอ้รู้ละ ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน
ที่ไหนวะ
กำแพงดิน
เฮ้ย นี่จะอยู่ในซ่องเหรอ
เออว่านะตำรวจเนี่ยต้องคิดไม่ถึง นอกจากปลอดภัยแล้วมีสาวๆให้นอนกอดอีกด้วย
ตีนี่ลือพูดอะไรของลือวะ
ฮะ
บัตรสีนี่ในวัดด้วย
โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ลือนี่มันนะชอบคิดแต่เรื่องผู้หญิงคอยดูนะว่าจะฟ้องนิ้งหน่อง
เฮ้ย นี่ลือก็ทำจริงจังไม่ได้โอ้แค่พูดเล่นนิดหน่อยแค่นั้นเองอะ
เฮ้ย ไปไหน ก็ไปหาที่พักสิวะ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไหมพี่
00มีป่ะ
ไม่มีครับ
เฮ้ย ไม่มีแล้วมาขายทำไมวะ
เออ
พูดไปไปขายที่อื่นเลยไป
ไปเว้ย
โรตีเหรอนี่ไส้อั่วนะ
ว่าไง
เห็นแค่หมูเดินอยู่ที่เชียงใหม่อะ
แน่ใจเหรอ
รับรองว่าใช่แน่
ตามมันไปอย่าให้มันรู้ตัว
ครับ
มาบอกว่าผมใจ